วันนี้พาน้องไก่ต๊อกไป บ้านใหม่ค่ะ สงสารเหลือเกิน หมาที่บ้านก็ จะคาบหัวกินแล้วเนี่ย สงสารจังเลยลูก นะพาไก่ต๊อกนั่งรถเนาะไปอยู่บ้านใหม่นะลูกนะ ปลอดภัยลูก รู้ไหม อยู่ได้ก็อยากให้อยู่ด้วยกันเนาะอยู่ไม่ได้ลูกนะรู้ไหมลูกนะอุตส่าห์มาหา บ้านคนอื่นก็ไม่ไป คือถ้าเราไม่มีน้องหมาเราเลี้ยงเขาไว้แน่นอนแต่ว่าอันเนี้ยน้องหมาที่บ้านจ้องจะกัดเขา ก็ คงต้อง ให้เขาไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยเนาะ สงสารเขาอะค่ะ เนาะอุตส่าห์มาที่บ้านนะลูกเนาะ อ๋อเดี๋ยวหนูไปอยู่บ้านใหม่แล้วก็เดี๋ยวตามไปเยี่ยมบ่อยๆเนาะลูกเนาะ ไม่ได้กินมะละกออิ่มเลยเนาะ เนาะกินมะละกออิ่มเลย เห็นเขาแล้วสงสารเนาะ เอ็นดูจังเลย
Be hole.
หนูไปอยู่บ้านหลังใหม่หนูไม่ต้องเดินทางกลับไปนะรู้ไหมรถชนเอา ลูก
Over there, over here, over here, over here. Better fix it. They better fix it, you know, it's a big hole. Night time would be wonderful. Remember, this at night time, don't you? And it would disappear, the car will disappear, you won't see it again. The trouble, they spend all the money on the main roads and the small roads like this, they don't fix them. Everybody uses these roads all the time.
Morning rain. India. It's not far. Not too far. You see, there's a sign. There's a sign on the right hand side. Too far away.
เส้นทางไปบ้านใหม่ของหนูนะภูเขาเต็มเลย มีแต่ภูเขา <laughs> มาแล้วหนูมาถึงบ้านใหม่แล้วเนาะเนาะชาบูไม่เอานะ ชาบูนะ ชาบู ชาบู no no no
ไม่ได้เลย เขาให้มาไว้โครงฟางอ่ะ น่าจะเป็นโครง
หนูมาถึงบ้านใหม่แล้วนะลูกนะ ปลอดภัยแล้วลูก ไป ไป
ไก่ด้วยพี่ด้านนู่นอ่ะ
ที่ไหนอะ
นู่นน่ะ
นู่นอยู่ที่ไหนอะ
ไก่ป่าตรงนู่น
เหรอ
เป็นกองฟางอยู่
อ๋อ
มีไก่ด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
โอ้ฉันก็นึกว่าตัวใหญ่
ตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนิดเดียวโอ้
ไก่หนูจะจิกหรือเปล่าอ่ะ เขามีไก่มีกรงแยกไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เอ็นดูจังเลยเห็นแล้วอะ
โตได้แล้ว
ฮะ
โตได้แล้ว
เออ ลองถามสิ บอกตัวนิดเดียว ตัวเท่านกบอกหนูตัวเท่านกนะลูกนะ สงสารจังเลยลูก ตอนนี้พาเขามาที่นี่แล้วค่ะ ที่บ้านใหม่ของเขา ด้านหลังเลยค่ะ หนองพลับโฮมสเตย์ ที่นี่เขามีสัตว์เลี้ยงด้วย ฉะนั้นก็เนาะ เอาเขามาก็น่าจะถูกทิศถูกทางแล้วค่ะ ถ้าปล่อยไว้ที่บ้านรับรองได้ว่าไม่น่าจะเกิน1 สัปดาห์ ตายแน่เลย ไม่งั้นเดี๋ยวพี่อุ้มเขาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เห็นเขาบอกเขาจะมาประมาณ6 โมงไหม
ตัวก็ไม่ได้ นึกว่าไก่มันตัวใหญ่
ตัวเขาไม่ใหญ่ไง อ๋อ They move
Mm.
They move
Oh, they moved it.
That
Some came again, they've gone.
They move.
That
อืม
Oh my God, it's great.
อืม Good.
Five people.
วันนี้พาน้องมาที่นี่แล้วค่ะ บ้านใหม่ของเขา
Look how big it is now.
Yeah, very big. <laughs> พามาที่เนี่ยค่ะ ที่หนองพลับโฮมสเตย์ ไม่ทราบค่ะ ดูไม่เป็นค่ะ เขามีหงอนอยู่ข้างบนนิดนึงเนี่ยเพิ่งขึ้น เขายังอยู่ในสายใช่ปะ
อ้าวว่า
ขอคุยกับพี่ณได้ปะ หนูอยู่นี่นะลูกนะ นะ โอ้แล้วเดี๋ยวมาเยี่ยมลูก เดี๋ยวขอน้ำเขากินหน่อยเนาะเดี๋ยวน้ำให้เขากินหน่อยนะ
จ้ะ
ไม่มีน้ำเลยพี่ว่าเขาน่าจะหิวน้ำ
แต่ก็ถึงมาเนี่ย
โอ้ยดีใจจังเลย ได้มาอยู่ที่นี่แล้วลูก ขาเขาจะเจ็บนะ เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ณถามนะ เพราะว่า เขาวิ่งหนีหมา
อืม
น่าจะหาย
เนื้อออกจากเนื้อกัน
หนูปลอดภัยนะลูก นะ เดี๋ยวมาเยี่ยมบ่อยๆ ลูกนะ เอาเขามาส่งแล้วค่ะ มาส่งในที่ที่ควรจะเป็นเนาะ น่าจะดีกว่าอยู่บ้านเรา เจ็บขาแน่เลย ย้ายกรงให้เขาค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี้ยกรงอนุเนี่ยมันเป็นตะข่าย ฉะนั้นเท้าเขาอะไอตัวเล็บเขามันเข้าไปติดอยู่ในตัวตะข่าย ก็พอดีเห็นกรงนี้ว่างก็เลยขอให้เขามาเอามาไว้ที่นี่ก่อน สงสารเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะลูกนะ นะ แล้วเดี๋ยวมาเยี่ยมกันใหม่เนาะ